สวัสดีค่ะ
วันนี้มาบวงสรวงค่ะ
ค่ะ วันนี้มาบวงสรวงค่ะ เรื่อง The Package นะคะ เป็นภาพยนตร์ใหม่จาก trueid ค่ะ
รับบทเป็นอะไรคะ
รับบทเป็นฟ้านะคะ ในเรื่องเป็นไรเดอร์ที่คอยต้องส่งพัสดุจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ในระหว่างทางก็จะเจอนู่นนี่นั่นอุปสรรคเยอะแยะมากมายนะคะ
แล้วก็เห็นว่าตอนนี้ทำเวิร์กช็อปไปแล้วเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ
มีเป็นบู๊มีอะไรเขาบ้างหรือเปล่าในบทของเรา
ก็หลักๆ เรื่องนี้จะมีเป็นเวิร์กช็อปการแสดงกับเวิร์กช็อปบู๊นะคะ เรื่องการใช้ปืนใช้มีดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สำหรับเบลอันที่หนักนิดนึงก็จะเป็นพวกเรื่องปืน เรื่องการใช้มีดเรื่องแบบ ศิลปะป้องกันตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราก็ zero มากไม่เคยจับปืนมาก่อนเลย ไม่เคยจับมีดมาก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะสอนเทคนิคว่าการใช้มีดจับยังไง การใช้ปืนต้องจับยังไงให้ถูกวิธีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันต้องเหมือนแบบอิงกับท่าด้วย ต้องจับปืนยังไงให้มันสวยให้มันเท่ให้มันดูโปรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ ก็เวิร์กช็อปเยอะอยู่เหมือนกัน
แล้วร่วมงานกับพี่ๆหนุ่มๆเป็นไงบ้างโดนแกล้งไหมคะ
ยังไม่โดนค่ะเพราะยังไม่ออกกองแต่ว่าถ้าออกกองก็อาจจะมีบ้างจริงๆเคยเจอพี่แมนอยู่แล้วแล้วก็พี่มิวก็เคยเจออยู่แล้วเหมือนกันแต่ว่ายังไม่เคยได้ร่วมงานกันจริงๆจังๆแบบนี้
งั้นเดี๋ยวฝากเชิญชวนเรื่องนี้ด้วยว่าเราจะได้ดูเมื่อไหร่ว่าถ่ายทำอะไรยังไง
โอเคค่ะก็ขอฝากเรื่อง The Package ด้วยนะคะก็ได้ดูทาง trueid ปีหน้าแน่นอนค่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
โอเคงั้นพูดเรื่องส่วนตัวบ้างตอนนี้เรามีผลงานอะไรอยู่ไหมคะนอกจากอันนี้
ตอนนี้ที่เพิ่งถ่ายจบไปค่ะก็จะเป็น
อัปเดต
Startup Thailand นะคะน่าจะ on ปีหน้าเหมือนกันค่ะแล้วก็ งานประปรายก็มีตามอีเวนต์แล้วก็มี YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่สามารถติดตามได้
กำลังส่อง YouTube ว่าตอนนี้เราไม่เห็นอัปเดตเลยเราจะได้เห็นดูอะไรบ้าง
คือตอนนี้กำลังซุ่มทำรายการหนึ่งอยู่ก็เลยอาจจะอันที่เป็นถ่ายไลฟ์สไตล์เลยอาจจะแบบน้อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไงก็ฝากกด subscribe ไว้ก่อนละกันนะคะ
เห็นเป็นสายออกกำลังกายด้วยดูแลสุขภาพ
ค่ะช่วงนี้ต้องออกหนักหน่อยเพราะว่ากำลังจะเปิดกล้องเรื่องนี้แล้วเรื่องนี้มันค่อนข้างแบบว่าใช้ physical เยอะแล้วมันก็เหมือนแบบต้องวิ่งต้องอะไรอะไรเงี้ยค่ะก็เลยต้องแบบบิวร่างกายตัวเองให้แข็งแรงนิดนึง
มีเคล็ดลับอะไรดูแลสุขภาพเป็นพิเศษไหมคะ
อะไรนะคะ
มีเคล็ดลับดูแลสุขภาพอะไรพิเศษไหมพอจะแชร์ได้ไหม
ก็ต้อง
สำหรับเบล
กินดีนอนดีแล้วก็ ออกกำลังกายสม่ำเสมอค่ะใช่แล้วก็แบบอย่าเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แอบเห็นในไอจีพี่สาวหรือเปล่าคะที่จะมีหลานมีอะไรใน story
อ๋ออ๋ออันนั้นเพื่อนค่ะช่วงนี้เพื่อนๆก็แบบว่าแข่งกันแต่งงานมั่นกันสะบัดเลยเราก็เลยแบบว่าเออต้องให้ความยินดีเขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เราแอบดีใจไปด้วย แล้วเรามีใครยังไงคะหัวใจเราเป็นไง
โอ้โหของหนูน่าจะห่างไกลจากการมีแฟนหรือว่าจากการแบบว่าแต่งงานมากๆเลยค่ะ
หรือว่ามีคนคุยีอะไรยังไงพอจะเผยๆได้ไหม
ยังไม่ม คนคุยก็จริงๆมันก็มีมาเรื่อยๆอยู่แล้วแต่ว่ามันก็แบบไม่ได้มีใครแบบจริงจังหรืออะไร ถึงวันแม่ถึงทุกคนแล้วกันนะคะก็ขอให้ทุกคน ขอให้คุณแม่ของทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพด้วยเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็อาหารการกินมันค่อนข้างหลากหลายแล้วเราก็ไม่รู้ว่าแต่ละอันมันแบบ มันวัตถุดิบมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยิ่งอากาศแบบนี้โรคภัยแบบนี้ก็อยากให้ทุกคนคอยดูแลคุณแม่อย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยเหมือนกันค่ะจะได้ แข็งแรงอยู่กับคุณแม่ดูแลคุณแม่ไปนานๆ
พี่เบลกล้องนี้ กล้องนี้ครับหนึ่งสองสามอีกรูปนึง